ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับเข้าสู่ช่อง Easyman อีกครั้งหนึ่งครับผมแล้ววันนี้ครับเราก็เข้ามาในเกม One Punch Man The Strongest ครับแล้ววันนี้ครับผมจะพาทุกคนครับมาดูอะตอมิกร่าง SSR นะครับผม <laughs> บอกเลยว่าวันนี้นะครับก็มาตามนัดเลยนะครับสำหรับเจ้าอะตอมิกร่าง SSR ที่ปาดกระจกแตกนะครับผมนี่อาวุธเฉพาะ 3 ดาวนะครับซึ่งวันนี้ครับผมจะมาดันครับแล้วก็เอามาย้ายของโยกของครับเพื่อที่จะให้พลังของอะตอมิกของผมเนี่ยพลังมากสุดนะครับแล้วก็จะไปลุยใน arena กันนะครับว่าเวลาไปปาดใส่คนแล้วเนี่ยมันจะเดือดขนาดไหนวะแต่ก่อนเริ่มกันครับอย่าลืมฝากกดไลค์และกด Subscribe ครับเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม One Punch Man ราคาถูกครับนี่แหละครับผม Wisdom Top Up นะครับผมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยครับต้อง Wisdom Top Up นะครับบอกเลยว่าถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม One Punch Man ถูกๆไวๆแบบนี้นะครับผมอย่าลืมนะ Wisdom Top Up นะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาแบบสดๆเลยนะซึ่งตอนนี้อะตอมิกของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ4ดาวนะครับก็ดันมาประมาณ4ดาวส่วน5ดาวก็มันเศษยังไม่พอนะต้องรอในอนาคตอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มใส่ของกันเลยดีกว่าตัวนี้ของเนี่ยก็ถามว่าอ้าวก็ดัน4ดาวไม่ได้นะจริงๆไอ้ตรงพลังตรงนี้น่าจะไม่ได้มีผลอะไรมากครับเพราะว่าเราก็ต้องการ passive ทำให้ปาดกระจกแตกแค่นั้นเองนะครับส่วนตัวของความแรงเนี่ยพลังโจมตีเนี่ยผมก็ได้โยกนี่โยกของซุยริว <coughs> มาใส่ทั้งหมดเลยนะครับนี่ โยกของซุยริวมาใส่ทั้งหมดเลยนะครับเป็นเซตมือปืนนะครับแล้วส่วนการ buff เนี่ยเราก็ใส่มาเป็นโจมตีนะครับอัตรา critical นะแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีการ์ดนี่ระดับ S ครับเพื่อเพิ่ม damage critical ด้วยนะครับตรงนี้นะวันนี้เราก็กดสักหนึ่งทีแล้วกันโอ้โห ไปขึ้นพลังป้องกันสังงั้น <laughs> โอเคส่วนอัตรา critical ลดลงนะโอเคนี่ก็ไว้ก่อนนะครับเป็นให้ไม่เป็นเรื่องของอนาคตนะครับซึ่งพลังของอะตอมิกครับเรามาได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2ล้านนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเรามาใน meta อินเดียโคลัมเบียพิกเจอร์นะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะเอาเจ้าอะตอมิกร่างนี้ที่เป็นร่างตก meta ไปนานแล้วเนี่ยไปลองปั่น arena ดูครับโดย combo กับเจ้าซูริวครับเหตุผลที่เราใส่ตัวของ SR แล้วเราเล่นได้เนี่ยเพราะว่าเราต้องพึ่งพานะครับในส่วนของตัว damage ของซูริวด้วยที่เป็นแจกกระดูกหักสีเหลืองนะครับแล้วอะตอมิกเนี่ยจะเป็นหน้าที่ในการที่ทำให้ damage ตรงนั้นเนี่ยมันทวีคูณขึ้นไปอีกครับโดยการที่มีพลังโจมตีของตัวเองเนี่ยเกือบ 500,000 นะครับแล้วก็มาทวีคูณกับตัวของกระดูกหักสีเหลืองเนี่ยมันก็จะออกเป็น damage ที่เป็น result summary นะครับผมทำให้มีผล damage ที่ได้ค่อนข้างที่จะแรงจัดๆเลยนะครับโอเคมาเนี่ยเราใส่ของเป็นประมาณนี้ครับส่วนแผนทักษะไม่ต้องไปดันมันนะก็ได้เนาะไอเดี๋ยวขอเปิดก่อนดิดันด้วยเวล20อ้อ มีสี มีสีเขียวสักหน่อยดิเนี่ยสักหน่อยเอาสักหน่อยเดี๋ยวแฟนๆจะแบบว่าเอ้ยอะตอมิกแม่งไม่ได้ดันแผ่นทักษะเลยนะพี่ทัวร์โอเคขอดันสักนิดสักหน่อยนะครับตอนนี้โอ้โหแต่จริงๆไม่ได้เห็นแผ่นทักษะสีเขียวมานานมากนะเพราะว่าเราเล่นใน meta SR บวกมานานมากแล้วนะครับคือมันจะมีแผ่นสีเขียวเนี่ยไอ้หน้าเนี้ยมันจะเป็นหน้าของระดับ SR เท่านั้นนะครับตั้งแต่ SR เท่านั้นนะฮะตอนนี้มันแบบ SR บวกไงนะครับมันก็จะข้ามไปหน้าสีฟ้าเลยนะครับโอเคปลดมาเฉพาะ3อันนะโอเคแล้วเราก็โยกของเดี๋ยวผมขอโยกของก่อนเดี๋ยวดูโยกของซูริวนะน่าจะโยกของซูริวแหละเดี๋ยวขอดูของซูริวก่อนนี่ประสานเวล7นะครับเอาออกมา แผ่นทางตัวเวล7ออกมาก่อนนะครับให้อะตอมิกใช้ก่อนซูริวใช้7เวล4ไปก่อนนะเราใส่แผ่นทางตัวเวล7นะพลังน่าจะเพิ่มขึ้นมาประมาณ100,000มั้งสัก160,000เรียบร้อยนะครับพลังอยู่ที่220,000นะครับซึ่งถ้าเราปลด5ดาวเนี่ยมันก็จะมี หลังจากเพื่อนโจมตีอะตอมิกไล่โจมตีโอ้ไม่เท่าไหร่นะ5ดาวก็ไม่ได้ต่างกันมากเพราะว่าอันนี้ก็แค่เพิ่ม damage ของการไล่โจมตีปกตินะครับเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะโอเคมาครับผมจังหวะนี้ครับเดี๋ยวไปดูกันว่าความเดือดของอะตอมิกนี่เป็นยังไงบ้างมาความเดือดของอะตอมิกซึ่งทีมที่จะเล่นกันนะครับตอนนี้เราก็เล่นเป็นอะตอมิกนะครับกับซูริวเล่นแบบนี้เลยนะครับส่วนด้านหลังก็ยิงใส่เป็นดาร์กชายเพิ่มความถึกก็ได้นะครับแบบนี้นะฮะเพื่อที่จะเพิ่มความถึกเดี๋ยวผมขอไปด้านหลังดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวโดน damage กระดูกหักแล้วเดี๋ยวมันเจ็บนะเอาโอเคเดี๋ยวผมขอลองไล่ตีมานะครับตั้งแต่คุณมาริโอนะครับคุณจัดเจนี่เป็นกรณีพิเศษนะครับผมแน่สาวๆแบบนี้เราจะไม่ตีนะ <laughs> โอเคมาเดี๋ยวไล่มาจากมาริโอนะครับเดี๋ยวดูดาบแรกก่อนว่าอะตอมิกจะเดือดขนาดไหนนะมาดาบแรกนะครับผมจังหวะนี้อะตอมิกคริซึมนะครับท่านผู้ชมกระดูกแตกที่ทุกคนรอคอยลอยคอนะครับผมมาตรงนี้พลัง2,200,000นะท่านผู้ชมทางฝั่งเขาอะตอมิกล่าง UR ปาดมาแล้วดอกนี้ติด กระหน่ำติดไอตัวของนี่บทขยี้รัวๆเราเตะคืนกลับมาครับแล้วจังหวะนี้ถึงเวลาแล้วขอแบบสวยๆขอสัก speed 2ละกันนะครับผมมาไล่ต่อยปั๊มนะครับคือไล่ต่อยมาติดกระดูกหักสีเหลืองนะครับตรงนี้แล้วก็ปาดอะตอมิกคริซึมปาดตรงนี้โอ้โห25 ล้านครับจังหวะนี้ครับปาดดอกแรกไป25 ล้าน damage นะครับผมจังหวะนี้โอเคครับตอนนี้อะตอมิก SUR ของเขาเนี่ยแตกไปแล้วนะครับผมอะตอมิก UR เรียบร้อยนะฮะแล้วตอนนี้ก็อะตอมิกกิซึมปาดหนึ่งที34 ล้านครับ 34 ล้าน damage ครับผมจังหวะนี้ ปาดแตกกันเป็นกระจุยเลยครับผมปาดซ้ายปาดขวาปาดหน้าปาดหลังนะครับผมเร่ง damage แล้วก็มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมโถม damage รัวๆครับจังหวะนี้ King Engine ตอกแตกตอกแตกส่วนอะตอมิกของเราเนี่ยโอ้โหก็แหมเลือด20หลอดท่านผู้ชมแล้วก็ต่อยหนึ่งทีโอ้โห14ล้านแล้วก็ปาดซ้ำโลปูบอม6 ล้าน 1 6 ล้าน 4ไม่ได้ทำอะไรเลยครับอีกฝั่งหนึ่งก็โดนโถม damage กันรัวๆนะสำหรับคุณมาริโอนะครับเพราะว่าเจออะตอมิกกับซูริว combo โถม damage ดอกนี้ปิดเกมไปเลยครับชุดเดียวเอาอยู่นะเรียบร้อยนะครับผมจังหวะนี้ โอเคครับต่อมาเหยื่อรายต่อไปครับ S บังนะครับผมไอ้บังนะจังหวะนี้ S บังอ่ะมาดูดอกนี้กันว่า damage จะเท่าไหร่ครับสำหรับอะตอมิกของเรานี่ปาดจอแตกแบบกายหงิดที่ คุ้นเคยที่คิดถึงนะฮะจังหวะนี้อ่ะมาครับดอกนี้ปาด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 อะตอมิกฝั่งนึงปาดมาก่อนโอเคถึงเวลาเล่นของเราแล้วนะครับไล่ ulti มาเตะยอดหน้ามาแล้วจังหวะนี้ทน damage พี่หน่อยน้องชายอย่าเพิ่งตายกันก่อนนะครับขอแบบเบิ่มๆขอแบบแน่นๆอ่ะตรงนี้ ulti มาแล้วก็ซุยดิวต่อยมาโอ้โหซุยดิวกูต่อยแรงเกินแล้วมาจังหวะนี้อะตอมิกคือปาดดอกนี้โอ้โห34 ล้านครับจังหวะนี้34 ล้าน damage นะครับเดี๋ยวมีปาดต่อครับไอ้บังครับไอ้บังโดนยับโอเคจังหวะนี้ซุยริวต่อยอย่าต่อยแรงเกินไปเดี๋ยวอะตอมิกไม่ได้ออกลงแล้วซุยริวต่อยมาจังหวะนี้โอเคเบาๆแบบนี้แหละก็อะตอมิกคิดซึมปาดดอกนี้โอ้โห48 ล้านครับโอ้โหดูครับเลือดคิงนี่โอ้โหโล่ขึ้นไปแล้วครับจังหวะนี้48 ล้าน damage ครับดอกนี้แล้วก็ถึงเวลาไล่ ulti หนึ่งรอบครับโถม skill โถม damage รัวๆแบบเน้นๆแบบแน่นๆแล้วก็ต่อยมาตรงนี้ของตอนนี้คุโยต่อยมาแล้วก็มาแล้วแม่จ๋าต้องมีคริซึมปาด18 ล้านครับ <laughs> เกลวินไปสวรรค์เรียบร้อยนะครับผมดอกนี้โอ้โห damage นี่คือค่อนข้างแรงพอสมควรเลยนะครับจังหวะนี้ครับปาดแล้วปาดอีกปาดต่อจังหวะนี้โดน trade คืนกลับมาครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องเปลี่ยนตัวของดาร์คชายเนี่ยเป็นราชาซีฟู้ดนะครับอะตอมิกจะได้มีแบบการไล่ ulti อีกสักรอบหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับอาจจะมีไล่ ulti อีกสักรอบหนึ่งนะ อ่ะจังหวะนี้เขา trade คืนมาบ้างนะครับเขาชูชีวิตมา3ตัวแล้วก็ปาดคืนกลับไปโอ้โหปาด37 ล้านโทษทีว่ะอะตอมิกร่าง SSR พี่ปาดแรงกว่า <laughs> อะตอมิกร่าง SSR พี่ยังปาดแรงกว่าน้องชายโทษทีเพราะว่าพี่นี่ boost damage ด้วยการมีกระดูกหักสีเหลืองของซูริวยังไงแล้วโอ้โหแล้วปาด19 ล้านว่ะก็ถือว่าแรงอยู่นะร่าง UR ถือว่าแรงอยู่นะแล้วก็เตะยอดหน้ามาหนึ่งทีปั๊มโอ้โหเตะยอดหน้า stun รัวๆเลยซุยริวกู stun รัวๆจังหวะนี้ไงต่อวะเนี่ยแล้วก็ปาดอะตอมิกคิซึมโอ้โหปาด18 ล้านซะด้วยโอเคครับถึงเวลาปาดวับปั๊บปุ๊บ <laughs> ปาดดอกนี่ครับปาดโล่ไม่เข้าครับเมตาอินเดียคนพิกเจอร์อะถ้าไม่มีกระดูกหักสีเหลืองของซูริวนี่ต้องบอกว่าอะตอมิกผมนี่หยิมเลยนะหงิมอยู่นะครับเพราะว่า มันไม่มีกระดูกแตกแล้วมันเพิ่ม damage ไม่ได้ครับโอ้โหนี่ค่อนข้างหงิมเลยปาดเนื้อล้วนๆนี่หงิมอยู่นะ <laughs> โอเคครับดอกนี้โดนปาดแตกขึ้นกลับมาแล้วนะครับตอนนี้ผมไล่ ulti ไม่ได้ครับต่อกันมาใน phase ที่2ครับ phase ที่2นี่น่าจะชีวิตไม่ได้แล้วโอ้โหแล้วก็ปาด ulti โอ้โหอะตอมิกคริซึมร่าง UR นี่ไอ้บังมันก็โหดอยู่นะโอเคแล้วเตะหน้ามาเตะหน้าโอเคจังหวะนี้มาเตะหน้าแม่งแล้วก็ระเบิดแตกไปแล้วนี่มึงชูชีวิตไม่ได้แล้วรอบนี้ถึงเวลาต่อยแล้วแม่จ๋าถึงเวลาต่อยปื้มมาโอ้โห แล้วก็อะตอมิกคิซึมปาดหนึ่งที20 ล้านครับโอ้โหล่วงไปแล้วครับแม่ล่วงไปเลยครับทางฝั่งของราชาซีฟู้ดนะครับผมเกิดมาแล้วตายเลยแล้วก็ต่อยลาตรงนี้ติดกระดูกหักแล้วก็ปาดซ้ำมาเรียบร้อยคิงก้นจำเบ้าแตกไปเลยครับกระดูกแตก <laughs> กระดูกแตกหน้าจอแตกก็เรียบร้อยโอเคครับต่อมาเจอกับ S เจอกับโปรแกรมนะฮะน้องโปรแกรมโอเคเราตีน้องโปรแกรมกันต่อนะครับส่วนจัดเจนี่อย่างที่บอกไปว่าเราเว้นไว้นะครับเพราะว่าเป็นสาวสวยนะเราไม่อยากตีสาวโอเคจังหวะนี้ มาครับใน phase ที่1ครับเจอกับโปรแกรมครับพลัง10กว่าล้านครับดอกนี้เอ้ยโปรแกรมแม่งเล่นอะตอมิกร่าง SSR เหมือนกันเลยเว้ย <laughs> มึงแหก meta กันเลยน้องชายโอ้โห ไม่ลงไม่เล่นแล้ว UR เนี่ยเล่น SSR แม่งเอาตอนนี้ซุยริวต่อยเอาหูแล้วอะตอมิกปาดมาตรงนี้ปึ๊บ60 ล้าน <laughs> 60 ล้าน damage ครับผมจังหวะนี้โอ้อะตอมิกนายไม่ทนเลยไม่เหมือนอะตอมิกเราเลยอะอะตอมิกเรายังทนกว่านะอะตอมิกนายที่โดนชุดเดียวหายเลยอะโอ้โหโปรแกรมแล้วก็ปาดดอกนี่ปั๊มโอ้โห5 ล้าน damage จังหวะนี้ติดโล่เต็มๆครับ โอเคตรงนี้โดน trade คืนกลับมาครับทางฝั่งคิงครับคิงเอนจิน trade คืนมาแล้วโอ้โหตอนนี้โล่เต็มๆโล่เยอะมากเลยว่ะตีเข้าบ่เนี่ยอ่ะ มาตรงนี้คิงเอนจินตอกแตกตอกแตกมาหนึ่งทีแล้วก็เอาไล่ต่อยมาต่อยแถวหลังซะด้วยไงโอ้โหหายหมดเลยกูแล้วก็ปาดซุยริวโอ้โห5 ล้านครับ แม่ปาดมา5 ล้าน damage ซุยริวโดนตรงนี้ โอเคครับเหลือแค่ซุยริวตัวสุดท้ายครับทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วครับสำหรับอะตอมิกร่างโคเรเบียพิกเจอร์ของเราครับอินเดีย meta อินเดียโคเรเบียพิกเจอร์แล้วโอ้โหต่อยแถวหลังโอ้โห ต่อยแรงซะด้วยครับอะตอมิกแล้วก็อะตอมิกปาดดอกนี่โอ้โห ปาดไม่เข้าครับเนื่องจากว่า meta นี้อย่างที่บอกไปว่ามันไม่ใช่ meta ปัจจุบันแล้วก็ไหลต่อยมา2 ที 3 ทีเรียบร้อยปิดเกมไปเลยครับ จังหวะนี้ครับโอ้โหอะตอมิกคริซึมครับลูกรักอดีตลูกรักกายหงิดเอาไอ้มีโปเต้สักหนึ่งคนนี้มีเดี๋ยวมีโปเต้สักคนหนึ่งอะลองตีโปเต้หน่อยสักคนหนึ่งนะครับตรงนี้เห็นโปเต้พอดีนะลอง test กับโปเต้ดูนะครับอะตอมิกคริซึมเอาไปจามหน้าโปเต้สักหนึ่งทีครับนี่ฮะคุณโปเต้นะครับผม มาตรงนี้อะตอมิกของเขาครับอะตอมิก UR เราอะตอมิก SSR นะครับโอ้โหปาดจังหวะนี้ ปาดมาดอกนี้กระจกแตก แล้วก็เตะหน้ายัดเตะหน้าแม่งเตะยับมันจังหวะนี้โอ้โหเฟสหนึ่งมาแล้วมึงแลติมาแล้วแม่จ๋าเตรียมตัวลองเลยเตรียมตัวโดนเลยมาแล้วแม่จ๋ามาแล้วแม่จ๋าต่อยมาโอ้โหแล้วมาจังหวะนี้ปุ๊บปั๊บรับโชคโอ้โห53 ล้านครับ โอ้โหดอกนี้ครับ damage 53 ล้านครับผมปาด เลือดแทบหายโอ้โหต่อยคืนมาหนึ่งทีแล้วก็ปาดอีกสักรอบ <laughs> ไล่ ulti ซ้ำมาจังหวะนี้ เดี๋ยวเราตรงนี้คิงครับคิงเอนจินหนึ่งทีแล้วทางฝั่งเราโถม damage กลับคืนมาครับมาแล้วมาแล้วอีกาสนายต่อยมาแล้วแล้วก็ปาดอะตอมิกคิซึมปาดโอ้โห ปาด680,000โอเคครับถึงเวลา boost damage จากซูริว ซูริวลูกพ่อ boost damage ให้อะตอมิกหน่อยเพื่อความหล่อเท่เพื่อความหล่อเท่โอ้โหกระดูกหักแล้วก็ปาดปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โห14 ล้านครับโลขึ้นกระจุยโอ้โหแล้วต่อยกาสนายต่อยกาสนายโอ้โหตรงนี้แกก็ไม่ไหวอยู่แล้วแหละครับผม meta นี้โอ้โหแล้วเตะหน้ามาหนึ่งที จังหวะนี้ครับโอ้โหโดนกัดกร่อนแล้วต้องมีคิดเรื่องปาดแบบรัวๆปาดแบบเน้นๆโอ้โห520,000นะครับแล้วซุยริวมาแล้ว ซุยริวมาแล้วแม่จ๋าต่อยมากระดูกหักแล้วก็โอ้โหปิดเกมไปเลยครับเรียบร้อยครับผม <laughs> โอ้อะตอมิกเอาหล่อเท่ครับ damage มันตัว meta ไม่ลงไม่เล่นครับเรา combo แบบหล่อเท่กับตัวของซูริวนะครับประมาณนี้นะครับโอเคครับและนี่นะคือการรีวิวครับ meta อินเดียโคเรพิกเจอร์จากตัวของอะตอมิกร่าง SSR นะครับก็เอามาให้หายคิดถึงกันนะครับกระจกตรงกระจกแตกนะนี่ที่ทุกคนก็ได้ดูกันตั้งแต่ช่วงเกมเปิดมาแรกๆนะครับผมมาตรงนี้ก็น่าจะเป็น skill เขาเรียกว่าอะไรอาวุธเฉพาะที่เท่ที่สุดในเกมแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ